สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็อากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้เป็นวันพุธเนาะเฮ็ดวิดีโอสายในจักหน่อยก็ต้องขออภัยหลายๆพี่น้องเวียกเฮาก็แล้ว เวียกเฮาก็แล้วนะเขาก็เลยโอ้มาเว้าเรื่องนี้ท่านผู้ชมฟังเอาหน้าประธานเป็นประโยชน์เนาะ เรื่องมันมีว่า ข่อยเนี่ย เข้าไปในกลุ่มเนาะกลุ่มสะใภ้ in UK เนาะพี่น้องก็เป็น กลุ่มที่คือเขาจัดขึ้นมาให้ปรึกษาโน่นนี่นั่นนะพี่น้องพอดีก็มีโพสต์โพสต์หนึ่งมันน่าสนใจนะข้อยก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟังเนาะ โพสต์ก็มีว่า ระหว่างทะเบียนสมรสกับพินัยกรรมอ่ะอันใดสำคัญกว่ากันนะพี่น้อง มันเป็นน่าสนใจเนาะ มันก็สำคัญทั้งสองอันนั่นล่ะพี่น้อง สำคัญเทิงทะเบียนสมรสแล้วก็สำคัญเทิงอันพินัยกรรมเนาะว่าอันสามีเฮา ยกอิหยังให้โน่นนี่นั่นเนาะอันนี้ข้อยก็ขอเว้า เขาก็ออกมาแสดงความเห็นหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าส่วนมากก็สิพินัยกรรมพี่น้องพินัยกรรมมันสิสำคัญกว่าเนาะว่า สามีเฮานี่อัน เฮ็ดพินัยกรรมถ้าตายนี่ยกสมบัติให้ไผโน่นนี่นั่นจั่งซี้เนาะ บางคนก็ มาออกความเห็นน่ะนะหลายหลายหลายแบบหลายแนวนะพี่น้อง บัดนี้เนาะข้อยก็สิมาเว้าในส่วนของข้อยนะพี่น้อง ในส่วนของข้อยก็คืออันบางคนเขาก็แต่งงานกับคนที่เคยมีภรรยามาก่อนหรือว่าภรรยาเสียชีวิตจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็มี แต่ละคนก็มีหลายเหตุผลเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับของข้อยเนาะของข้อยกับไอ้สามีข้อยเนี่ยก็คือ ไอ้สามีข้อยนี่บ่ได้ มีเมียมาก่อนนะพี่น้องบ่ได้แต่งงานมาก่อนบ่เคยมีลูกมาก่อนมันก็เลย บ่ได้ยากปานใดเนาะ เริ่มแรกเริ่มเดิมทีข้อยกับสามีก็บ่มีหยังอะนะพี่น้องบ่ได้มีหยังก็ มาหามาสร้างเอานำกันอะนะพี่น้องไอ้สมบัติตัวนี้ก็มันก็เลยพอเรามีบ้านก็เลยไปเฮ็ดไอ้เขาเอิ้นว่าหยังล่ะพินัยกรรมยกให้ลูกเนาะพี่น้องไอ้แม่ย่าเลาก็กันไว้นะเลาก็กันไว้แบบว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าเกิดว่าผัวข้อยตายจั่งซี้นะ ผัวข้อยตายก็สิมีแต่ข้อยบ้านก็สิตกเป็นของข้อยผู้เดียวจั่งซี้นะ เลาก็บ่อยากให้เป็นจั่งซั้นน่ะนะพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าถ้าสมมุติว่า ข้อยแต่งงานไปใหม่จั่งซี้นะคันสมมุติว่าข้อยแต่งงานใหม่บ้านก็เป็นของข้อย ก็ย้านผัวใหม่ย้านลูกใหม่ได้สมบัติประมาณนี้นะพี่น้อง มันก็บ่ผิดดอกพี่น้องเลาคิดแบบนี้เนาะ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ หรือว่าถ้าสมมุติว่าข้อยตายนี่ก็ข้อยก็มาคิดเบิ่งคันสมมุติว่าข้อยตายนี่ คันสมมุติว่าบ่ได้เฮ็ดพินัยกรรมมันก็ต้องกลายเป็นของสามีข้อยเพราะว่ามันมีทะเบียนสมรสจั่งซี้เนาะพี่น้อง บัดนี้ก็พากันไปเฮ็ดพินัยกรรมก็คือ ถ้าสมมุติว่า <coughs> ข้อยตายจั่งซี้เนาะ สมบัติส่วนที่เป็นของข่อยนะพี่น้อง หมายถึงว่าบ้านหลังนี้มีชื่ออยู่สองคนเนาะ ชื่อข่อยกับชื่อสามีเป็นเจ้าของเนาะ ถ้าสมมุติว่าข่อยตายนี่ ไอ้ส่วนของข่อยก็คือเคิ่งหนึ่งอะนะพี่น้อง ก็จะตกเป็นของลูกไปโดยอัตโนมัติเลยนะพี่น้อง สามีข่อยก็มีสิทธิ์แค่ครึ่งเดียว บ่ได้มีสิทธิ์ทั้งหมดน่ะนะพี่น้อง หรือว่าถ้าสมมุติว่าสามีข่อยตายจั่งซี้เนาะ ไอ้บ้านส่วนนี้ก็บ่ได้เป็นของข่อย 100% ก็คือเป็นของลูกอีก คนละครึ่ง คนละส่วนน่ะนะพี่น้อง ก็คือไอ้คนละส่วนก็บ้านหลังนี้ก็มีไอ้สิทธิ์สามคนจั่งซี้นะ เวลาขายเวลาหยังก็แบ่งสามส่วนประมาณนี้นะพี่น้อง อันนี้สำหรับตัวข่อยเนาะ บาดนี้เนาะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าข่อยตายไปจั่งซี้เนาะพี่น้อง บัดนี้อันส่วนของสามีข่อยน่ะ ข่อยว่าไอ้ส่วนนี้น่ะสิตกเป็นของลูกอะนะพี่น้อง ส่วนของสามี ถึงแม้ว่าเขาสิไปได้เมียใหม่จั่งซี้เนาะ บ้านหลังนี้ที่เฮาสร้างมากับเมียเก่านะพี่น้อง หรือว่าไอ้ฝรั่งที่เขาเคยแต่งงานมาก่อน เขาสร้าง เขาแปลงมากับเมียเขา แล้วเมียเขาตายนะพี่น้อง เมียเขาตาย บ้านที่อยู่ก็ต้องเป็นของลูกอะนะพี่น้อง คันสมมุติว่าอยากได้อีหลี อยากได้อีหลีก็ต้องไปหาสร้างเอาใหม่นะพี่น้อง ในความคิดของข่อยเด้นี่ แม่นสมมุติว่าแม่นข่อยไปแต่งงานกับคนที่มีลูก หรือว่าเมียเขาตายจั่งซี้เนาะ ก็ส่วนนั้นก็ต้องตกเป็นของเขาที่เขาสร้างมานำกันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง แม่นบ่ ข่อยคิดแนวนี้เด้ อันคนอื่นสิคิดจั่งใดก็แล้วแต่เนาะ บัดนี้อันเฮาเป็นเมีย คันสมมุติว่าเฮาแต่งงานมาล่ะ อันไอ้สมบัติก็เป็นของลูก เอ้ย ของลูกเขาเบิดล่ะ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะพี่น้อง เรื่องนี้เฮาก็ต้องคุยกับสามีเฮานะพี่น้อง คันสมมุติว่า ก็ต้องคุยกับสามีเฮา สมมุติว่าอันสามีมีลูก แล้วก็เฮ็ดพินัยกรรมยกบ้านยกหลังให้ลูกเบิดแล้ว ก็ต้องมาสร้างเอาใหม่พี่น้อง มันบ่ยากดอกอะนะ <laughs> เพราะว่าประเทศอังกฤษงานมันก็หลายนะพี่น้อง งานมันก็หลาย ทั้งไอ้มีงานมีหยังเฮาก็เฮ็ด น้ำอิหยังล่ะนี่ น้ำมาแต่ไสล่ะ ฝนตกคือจั่งใดบุนี่พี่น้อง หั้นล่ะเนาะ อันนั้นก็มาเฮ็ดมาสร้างเอา คือจั่งเมียหลวง หรือว่าเมียคนแรกเขาเฮ็ดเขาสร้างไว้จั่งซี้นะพี่น้อง มันก็ผัวเมียก็ซอยกันเฮ็ดไป บ้านเธอก็อยู่ เธอก็อยู่ไปติจั่งซี้นะ บ้านก็อยู่ได้ สมมุติว่าข่อยตายเนาะพี่น้อง คันสมมุติว่าผัวข่อยเอาเมียใหม่จั่งซี้ ข่อยก็อยากให้บ้านที่สร้างมานำกันนี่เป็นลูกของลูกข่อยอะนะ บ่แม่นว่าส่วนของข่อยก็เป็นของลูกก็จริง แต่ว่าส่วนของผัวที่สร้างมานำกันน่ะ ก็ควรสิเป็นของลูกอะนะพี่น้อง คันสมมุติว่าข่อยสิเอาเมียใหม่ก็ต้องไปสร้างเอาใหม่นะพี่น้อง ก็ต้องไปสร้างเอาใหม่ หมายถึงว่า ไปซื้อเอาใหม่นะพี่น้อง ไปซื้อให้ผู้หญิงใหม่ สิสร้างให้อยู่เมืองไทย หรือว่าสิสร้างอยู่นี่ก็แล้วแต่เธอสิเฮ็ดเอา เพราะว่าไอ้ส่วนที่เฮ็ดมานำกันน่ะ ก็ต้องเป็นของลูกจั่งซี้นะพี่น้อง ละเฮาสิคุยกับผัวเฮาจั่งใดนะ สมมุติว่าผัว ผัวอันมีพินัยกรรมเฮ็ดพินัยกรรมยกให้ลูกโน่นนี่นั่นแล้ว เฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮามาตัวเปล่าเล่าเปลือยจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องคุยกับสามีเฮาล่ะพี่น้องว่าสิเอาแบบใด ถ้าสมมุติว่าเขาบ่มีเงิน บ่มีอันอิหยังล่ะ บ่มีอันหลักทรัพย์ให้เฮา เฮาก็ต้องสร้างหลักทรัพย์ขึ้นมาเองเนาะ คือว่าเธอจะขอเป็นเงินเดือนบ่ คือจั่งว่าสิขอให้สามีสร้างโน่นนี่นั่นให้จั่งซี้นะพี่น้อง เพื่อเป็นหลักว่าถ้าสมมุติก็ต้องคุยกันน่ะนะพี่น้อง ค่ะ สมมุติเธอบ่อยู่นี่ ฉันสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ คือจั่งข้อยคือกันล่ะพี่น้อง แต่กี้ข้อยก็ว่า ตอนที่ซื้อบ้านใหม่ๆนะพี่น้อง ข้อยก็ว่า เอ้า เธอต้องเอาชื่อฉันเข้าไปในชื่อในบ้านนำเด้ ถ้าเกิดว่าเธอตายไป บ้านหลังนี้ก็ต้องกลายเป็นของแม่ย่าอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง เขาว่าล่ะ ฉันสิไปอยู่จั่งใดนะ แต่ฉันจะอยู่จั่งใด ฉันอยู่ ฉันก็บ่มีเงินมีหยังจั่งซี้ ก็คุยกับผัวเฮานะพี่น้อง คุยกับผัวเฮาเอาว่าสิเฮ็ดแบบใดเนาะ เพราะว่ามันก็ดีแล้วล่ะพี่น้องที่ได้แต่งงานมาอยู่ต่างประเทศเนาะ เพราะว่าค่าเงินค่าหยังมันก็แพงอะนะพี่น้อง บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดงานอิหยังมันก็ คันเฮารู้จักเก็บมันก็สามารถได้เป็นกอบเป็นกำอะนะพี่น้อง คือจั่งพี่ที่ข้อยรู้จักอะเนาะ ลาวไปเฮ็ดงานอยู่ครัวเนาะ ชั่วโมงละ 9 ปอนด์ สมมุติว่าชั่วโมงละ 9 ปอนด์ มื้อหนึ่งก็เฮ็ด 8 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงก็ไล่ไปนะ ก็ 70 80 เนาะ ชั่วโมงหนึ่งก็ 400 เนาะ 400 400 นะพี่น้อง ประมาณ 400 นี่ล่ะ ชั่วโมงละ 400 มื้อหนึ่งก็ได้หลายพันเนาะ ตีไปเดือนละพันนะพี่น้อง เดือนละพันก็เดือนละ 40,000 อันนี้ตีไปเนาะ เพราะว่าค่ากินค่าอยู่ก็อยู่นำผัวเนาะ ค่ะ สมมุติว่าบ่มีบ้าน บ่มีอิหยังเป็นหลักทรัพย์ที่เป็นของเฮา บ่เป็นของเฮา บ้านก็เป็นของลูก ของลูกเก่าจั่งซี้นะ เฮามีลูกใหม่ เฮาก็ ผัวเฮาก็เฮ็ดงานมาก็เก็บเป็นส่วนของเจ้าของไปนะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าบ่มีลูกนำกันนี่ เฮาก็สร้างเอาเองพี่น้อง สร้างเอาเอง เพราะว่าอยู่นี่มันการหาเงินหาหยัง เวลาเฮาเก็บเฮาหยังน่ะ ถ้าสมมุติว่ามันบ่มีรายจ่ายอยู่นี่น่ะ มันสิเก็บได้เป็นกอบเป็นกำอะนะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะก็เป็น อันนี้เว้าในนามของเมียใหม่ เมียเก่านะพี่น้อง หมายถึงว่าเว้าในนามของเมียที่เขาเฮ็ดเขาสร้างมานำกัน แล้วก็เว้าถึงเมียคนที่มาทีหลัง แล้วก็มาแต่งงานจั่งซี้นะพี่น้อง ค่ะ สมมุติว่าผัวเฮามีอิหยังล่ะ มีหย่ากัน ถ้าสมมุติว่าผัวหย่ากัน แบ่งสมบัติกันแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอะนะพี่น้อง คนแต่ละคนมันก็ปัญหาบ่คือกันนะพี่น้อง ก็ต้องคุยกับสามีเฮาว่าสิเฮ็ดจั่งใดที่สิโปรเทค หรือว่าปกป้องเฮาจาก ควรมีควรได้อะนะพี่น้อง เรื่องที่ควรมีควรได้ว่าเฮาควรสิ เฮ็ดจั่งใดกับชีวิตอะนะพี่น้อง บ่แม่นว่าอยู่ไปมื้อๆ จั่งซี้นะพี่น้อง เฮาก็ต้องมีหลักประกันความมั่นคงของชีวิตเฮานำคือกันเนาะ ถ้าสมมุติว่ามาใหม่ๆ มาแต่งงาน เขาก็มีลูก มีลูกแล้วก็เฮ็ดพินัยกรรมให้ลูกเขาแล้ว เฮาก็ต้องมาสร้าง เริ่มสร้างเอาใหม่พี่น้อง มีเงินก็เก็บ ก็เก็บ ก็กำไว้นะ บ่แม่นว่า คันสมมุติว่าสิไปเฮ็ดเฮือนอยู่เมืองไทยบ่ คันสมมุติว่าเฮ็ดงานอยู่นี่ แล้วก็ไปซื้อเฮือนอยู่เมืองไทย มันก็เป็นไปได้พี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่ ถ้าสมมุติว่าเงินเดือนเดือนละ 1,000 แม่นบ่พี่น้อง ปีหนึ่งมันก็ 12 เดือนก็ประมาณ 12,000 มื้อหนึ่งก็ 400,000 น่ะพี่น้อง ปีหนึ่งก็ 400,000 ตีว่าปีละ 400,000 น่ะนะพี่น้อง ค่ะ 5 ปีก็เท่าใดล่ะ 5 4 20 ประมาณ 2 ล้านล่ะนะพี่น้อง 5 ปี เฮาเก็บเงิน 5 ปี เฮาก็ไปสามารถซื้อเฮือนอยู่เมืองไทยก็ได้ อิหยังจั่งซี้นะ เพื่อเป็นหลักประกันให้เฮาว่า ถ้าสมมุติว่าบ่มีสามีเฮาแล้ว เฮาจะมีหม่องอยู่หม่องหยังจั่งซี้นะ มีเงินเก็บเงินหยังจั่งซี้นะพี่น้อง ของข้อยก็คือจั่งบ่มีก็คือ ถ้าสมมุติว่าผัวข้อยป๋าหรือว่าอิหยังเนาะ บ้านก็มีชื่อข้อยนำ ก็ต้องแบ่งเป็นสองส่วนน่ะนะพี่น้องเนาะ ข้อยก็คิดว่าข้อยบ่อยู่นี่หรอก <laughs> ข้อยคิดว่าคันสมมุติว่าป๋ากันไป ข้อยก็บ่อยู่นี่หรอก ข้อยสิเมืออยู่บ้านเนาะ ไปบวชดีกว่าพี่น้อง อยากบวชแฮงนะ อยากไปปฏิบัติธรรม ถึงบ่ได้บวช แต่ว่าก็อยากหั้นนะพี่น้อง ความอยากเนาะ อยากไปวัด อยากไปวัด อยากไปจังหัน อยากใส่บาตร อยากอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง อยากไปปฏิบัติธรรมจั่งซี้เนาะ เพราะว่าความจนความรวยนี่พี่น้อง มันก็บ่เฮ็ดให้เฮาพ้นทุกข์ได้นะพี่น้องเนาะ ถึงสิมีเงินหลายปานใดก็ทุกข์นะ ถึงคนบางคนเขามีเงินเป็นแบบว่าเป็นพันล้าน มื้อหนึ่งมันก็เบิดเป็นคือกันน่ะนะพี่น้อง คนมีเงินเป็นพันล้านเหลือเงินอยู่ 0 บาทก็มี แม่นบ่พี่น้อง คนจนๆ ลางเทื่อก็ถืกลอตเตอรี่ก็มี ใช้บ่จักปีก็เบิดคือเก่า เพราะว่าเงินมันก็ใช้เบิดไปจั่งซี้เนาะ ข้อยนั่น ความคิดข้อยนะ คันแม่นป๋าข้อยนะ ข้อยสิ คันลูกใหญ่ คันผัวไปมีเมียใหม่หยัง ข้อยก็อยากเมือ แล้วไปปฏิบัติธรรมพี่น้อง อยากไป อยากไปอีหลี บ่แม่นว่าเว้าซื่อๆ นะ บ่แม่นว่าเว้าเอาเนาะ ไปอยู่บ้าน แล้วก็มีเงินจักเล็กจักน้อย แล้วก็ไปวัดไปวา เฮ็ดพออยู่พอกินน่ะนะ พอซ้ำตายว่าซั่นซะพี่น้อง ตอนนี้ข้อยก็ 46 ปีละ ข้อยบอกผัวข้อยว่า เธอสิอยาก เพิ่นก็เว้าว่า ต้องรักษาสุขภาพโน่นนี่นั่น ออกกำลังกงร่างกาย กินของดีๆ ข้อยว่า ข้อยก็เลยถามเพิ่นว่า เอ้า เธอสิอยากอยู่ถึง 100 ปีเฮ็ดหยัง ข้อยก็เลยถามว่า เธอสิอยากอยู่ถึง 100 ปีหยัง เฒ่ามากะมีแต่ความเจ็บความปวด ข้อยว่าจั่งซี้เนาะ ขนาด 46 หนึ่งก็ยังเจ็บยังปวดนั่นนะ ปวดนำข้อนำแขนโน่นนี่นั่นจั่งซี้ ข้อยก็ว่าไปเนาะ ลาวฮ้ายข้อยแหมพี่น้อง แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยถามว่า แล้ว แล้วเธอ ข้อยก็ว่า ฉันนี่ 60 ปี ฉันก็อยากตายแล้ว <laughs> ข้อยว่าจั่งซี้ 60 ปีนี่ฉันก็อยากตายแล้ว ข้อยว่าจั่งซี้ เพราะว่าอยู่ไปมันก็ทรมานซื่อๆ ข้อยว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นว่า โอ้ คันฉันฮู้ อันว่าเธอ 60 ปีสิตาย ฉันบ่แต่งงานนำเธอดอก เธอ <laughs> ลาวว่าจั่งซี้นะพี่น้อง ข้อยก็ว่า โอ้ เดี๋ยวฉันสิคิดเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งอยู่ดอก คันซั้น ข้อยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะพี่น้อง เพราะว่า คือว่าล่ะพี่น้อง บางคนก็อยากอายุยืนเป็น 100 ปี จักสิอยากอายุยืนไปปานนั้นเฮ็ดหยังอะนะ ลาวก็ว่า เธอก็หาเงินมาทั้งชีวิต หลังเกษียณไปเธอก็อยากพักผ่อน เพิ่นว่า โอ้ มันสิได้พักอยู่ดอก ข้อยคิดนั่นนะพี่น้อง แต่ข้อยก็บ่ได้ว่าดอก เดี๋ยวมันจะผิดกันน่ะนะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะก็เป็นเรื่องที่ฟังมาเนาะ ฟังมาระหว่างทะเบียนสมรสกับพินัยกรรมอันใดมันสำคัญเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สำคัญเบิดนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็สำคัญแต่ละหน้าที่มันก็ต่างกันไปเนาะพี่น้อง นั่นล่ะก็มาเว้าเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้ฟังพี่น้อง <laughs> ตามภาษาข่อยพี่น้อง มื้อนี้อากาศมันดี ข่อยก็เลยมานั่งบรรยายสาธยายอยู่ทางนอกให้ฟังพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ